สวัสดีครับ กระผมชื่อนายสุวรรณนท์ใจครัวนะครับ รหัสนักศึกษานะครับ หกห้าหนึ่งสองสี่สี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ ครับผมนะครับ วันนี้นะครับกระผมนะครับก็จะมานะครับประมวลสรุปกลั่นองค์ความรู้นะครับ จากหนังสือเรื่องของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ออนไลน์อย่างสร้างสรรค์นะครับ ตอนนะครับตะลุยด่านมหัศจรรย์นะครับ ซึ่งจะเป็นหนังสือนะครับประกอบการเรียนนะครับในรายวิชานะครับ ซี แอล เอ็ม หกหกศูนย์เจ็ด นะครับ เป็นวิชานวัตกรรมนะครับ และเทคโนโลยีการจัดการเรียนรู้นะครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะครับผู้เขียนนะครับก็คือรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อภิชาแดงจำรูญ นะครับอ่าซึ่ง ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็จะมาเริ่มนะครับในบทที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของของวิเศษนะครับ Amethyst Model นะครับ ซึ่งการนำของวิเศษนะครับ Amethyst Model เนี่ยนะครับ รูปแบบการจัดการเรียนรู้นะครับ ด้วยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านเว็บบล็อกนะครับ มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้นะครับ ออนไลน์อย่างสร้างสรรค์นะครับ อาจจะเป็นยังไงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับอ่ะเรามาดูนะครับ ซึ่ง อาจจะเห็นได้ว่านะครับ Amethyst Model เนี่ยนะครับถือว่าเป็นรูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสำหรับการนำเอาไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ ทั้งในชั้นเรียนนะครับ แล้วก็ทั้งการสอนออนไลน์ด้วยนะครับ เนื่องจากเป็นรูปแบบที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นะครับ เน้นปฏิสัมพันธ์ระหว่างบุคคลนะครับ ระหว่างนักเรียนกับคุณครู ระหว่างเพื่อนนักเรียนด้วยกันในห้องนะครับ การสร้างบรรยากาศที่เป็นมิตร การสร้างบรรยากาศเชิงบวกนะครับ ที่ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียนนะครับ ซึ่งจะช่วยแก้ปัญหานะครับ ไม่อยากเข้าเรียนนะครับ ในของผู้เรียนนะครับ ในวิชาแต่ละวิชานะครับ อีกทั้งเปิดโอกาสให้นักเรียนเนี่ยได้สะท้อนความคิดนะครับ ความรู้ความรู้สึกต่างๆนะครับ หรือประสบการณ์นะครับ อย่างอิสระเลยนะครับ เกิดการเรียนรู้ที่กว้างขวางนะครับ แล้วก็ลึกซึ้งนะครับเติมเต็มความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็กระตุ้นให้ผู้เรียนอยากที่จะพัฒนาตนเองนะครับ ในสู่ระดับการคิดการเขียนเชิงสังเคราะห์นะครับ ซึ่งเป็นการคิด ที่รูปแบบของการคิดขั้นสูงนะครับ สังเคราะห์เนาะนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการพัฒนาไหวพริบปฏิภาณนะครับ ความสามารถในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นรูปแบบการเรียนรู้ที่สร้างแรงบันดาลใจในการเรียนรู้นั่นเอง เสริมทักษะชีวิต นะครับ ให้กับผู้เรียนนะครับ แล้วก็การจัดการอารมณ์และความเครียดด้วยการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์นั่นเองครับผม ครับผมเมื่อเราพูดถึงนะครับถ้าพูดถึง AMTIS Model เนี่ยนะครับซึ่ง AMTIS Model เนี่ยเราก็ได้พูดคุยกันนะครับไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับในวิชานะครับหกหกศูนย์แปดนะครับอ่าซึ่ง AMTIS Model เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย หก ขั้นตอนด้วยกันนะครับในการจัดการเรียนรู้นะครับซึ่งได้แก่นะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นขั้นของการเตรียมความพร้อมก่อนการเรียนรู้นะครับขั้นที่สองก็จะเป็นขั้นของการสร้างแรงจูงใจในการเรียนนะครับขั้นที่สามจะเป็นการร่วมถ่ายทอดประสบการณ์เดิมนะครับขั้นที่สี่นะครับเป็นการร่วมทานถ่ายทอดประสบการณ์ใหม่นะครับขั้นที่ห้านะครับเป็นการแบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับจากการปฏิบัติจริงนะครับและขั้นสุดท้ายนะครับขั้นที่หกนะครับเป็นการประมวลสรุปกลั่นองค์ความรู้นะครับถือว่าแต่ละขั้นตอนนะครับก็จะมีกิจกรรมที่หลากหลายนะครับแล้วก็เป็นกิจกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับซึ่งคุณครูสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียนได้เลยนะครับนักเรียนก็จะเปิดใจพร้อมที่จะ เรียนรู้นะครับแล้วก็เป็นการเรียนรู้ที่มีความหมายสำหรับนักเรียน นะครับแล้วก็นะครับซึ่ง AMTIS Model เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย หก องค์ประกอบด้วยกันนะครับได้แก่เทคโนโลยีความรู้เพื่อการจัดการความรู้นะครับกิจกรรมการเรียนรู้ผู้สอนนะครับผู้สอนก็มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เรียนรู้ให้กับนักเรียนนะครับถือว่าเป็นตัวแปรที่สำคัญเลยนะครับในการจัดการเรียนรู้นะครับแล้วก็ผู้เรียนนะครับการประเมินคุณลักษณะฝ่ายการเรียนรู้นะครับอันนี้ก็จะเป็นหกองค์ประกอบนะครับของ AMTIS Model นะครับ นอกจากนี้นะครับ AMTIS Model เนี่ยก็จะช่วยนะครับเติมเต็มความสุขความภาคภูมิใจให้กับผู้เรียนนะครับมีหลักการพื้นฐานที่สำคัญเลยนะครับก็คือการจัดการเรียนรู้เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับเน้นการสร้างแรงจูงใจในการเรียนนะครับนำจริยธรรมมาใช้อย่างกลมกลืนด้วยการให้ความรู้สึกนำความรู้นะครับสู่การนำประสบการณ์เดิมมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับจากนั้นนะครับก็จะเป็นการเชื่อมโยงประสบการณ์ใหม่นะครับต่อยอดความรู้สู่การปฏิบัติจริงนะครับเมื่อการเรียนรู้เนี่ยถ้านักเรียนได้ปฏิบัติลงมือปฏิบัติจริงเนี่ยก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยจดจำเนื้อหาได้ อย่าง ถ่องแท้แน่นอนนะครับที่แล้วก็ เกิดการเรียนรู้อย่างยั่งยืนนะครับแล้วก็ผ่านกระบวนการประมวลกลั่นองค์ความรู้อันนี้ก็ถือว่าเป็นการสรุปกลั่นองค์ความรู้เป็นการสร้างความรู้ด้วยตนเองว่าในแต่ละครั้งเรียนไปแล้วได้อะไรบ้างนะครับผม ครับผมเราก็มาพบกันในบทที่สองนะครับ บทที่สองเนี่ยนะครับก็จะเป็นขุมทรัพย์พลังสมาชิกนะครับ พลังของสมาชิกเนาะซึ่งอันนี้นะครับก็จะเป็นการจัดกิจกรรมที่อ่าเป็นผู้สอนเนี่ยได้อ่าได้ให้การบ้านนะครับ ให้ผู้เรียนได้ไปบันทึกอารมณ์นะครับ เป็นจำนวน สอง สัปดาห์ด้วยกันนะครับ โดยการระบุกิจกรรมในแต่ละวันนะครับ ว่าทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็กิจกรรมแต่ละวันเนี่ยนะครับ แต่ละกิจกรรมเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างในกิจกรรมนั้นๆนะครับในรูปแบบฟรีสไตล์เลยนะครับแล้วแต่นักเรียนหรือว่าผู้เรียนเนี่ยจะดีไซน์ออกมาเป็นยังไง นะครับอ่า ถือว่าเป็น กิจกรรมที่สร้างสรรค์เลยทีเดียว นะครับ จากนั้นนะครับสิ่ง ที่สำคัญประการ แรกเลยนะครับ ก่อนที่จะจัดการเรียนรู้ออนไลน์อย่างสร้างสรรค์เนี่ย นะครับ ตอนตะลุยด่านมหัศจรรย์ นะครับ ก็คือเป็นการสร้างความพร้อมก่อนการเรียนรู้ออนไลน์นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยบางครั้งเนี่ย ความพร้อมหลายๆด้านนะครับ ของผู้เรียนแต่ละคนก็อาจจะมีไม่เท่ากันนะครับ เราก็ต้องใส่ใจนะครับ หาแอปพลิเคชันที่นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะเข้าเรียนได้อย่างทั่วถึง นะครับซึ่งโดยเฉพาะความพร้อมในการเรียนรู้เนี่ย นะครับ แล้วก็ความพร้อมทางด้านจิตใจนะครับ ความคุ้นเคยกับผู้สอน นะครับอ่าแล้วก็สำหรับแอปพลิเคชันที่ อ่า ผู้เรียนสะดวกนะครับในการเรียนรู้มากที่สุดเลยเนี่ยก็จะอาจจะเป็นอ่าแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ ซึ่ง อ่าถือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ในการส่งเสริมให้นักเรียนและก็ผู้สอนเนี่ยนะครับมีปฏิสัมพันธ์นะครับอย่างทั่วถึงเลยนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชัน ไลน์ ก็จะมีพวกสติกเกอร์ นะครับ มี กล่องข้อความให้พิมพ์คุยกันหรือว่าอัดเสียงนะครับ ส่งให้กันได้นะครับ แม้กระทั่งการวิดีโอคอลเห็นหน้านะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับของแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ แล้วก็แอปพลิเคชัน ไลน์ เนี่ยสามารถที่จะสร้างบรรยากาศนะครับ การเรียนรู้เชิงบวกได้ด้วยนะครับ ผู้เรียนมีความสุขสนุกกับการเรียนรู้นะครับ กิจกรรมมีความหลากหลายนะครับ สามารถที่จะนำ แอมทิส โมเดล เนี่ยมาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ ออนไลน์ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดประสบการณ์ร่วมนะครับ ได้ลงมือปฏิบัติจริงนะครับ เกิดการเรียนรู้อย่างมีความหมายนะครับ ตามกรวยประสบการณ์ของเอ็ดการ์เดลนั่นเองนะครับ อ่าซึ่งตรงนี้ก็ถือว่า ผู้เรียนก็จะได้เรียนรู้ที่หลากหลาย นะครับผม ครับผมเราก็มาพบกันนะครับในบทที่ สาม แล้วนะครับ บทที่ สาม นะครับก็คือตอนตะลุยด่านมหัศจรรย์นะครับ ในวันที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ออนไลน์นะครับอย่างสร้างสรรค์นะครับตอนตะลุยด่านมหัศจรรย์นะครับ ซึ่งวันที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการวิเคราะห์นวัตกรรมและเทคโนโลยีนะครับ สื่อดิจิตอลสื่ออิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็สื่อมัลติมีเดียนะครับ ซึ่งหัวใจนะครับของการสร้างสรรค์งานศิลปะต่างๆเนี่ยนะครับก็คือจินตนาการนะครับ ความคิดสร้างสรรค์นะครับ ซึ่งจินตนาการเนี่ยและความคิดสร้างสรรค์เนี่ยนะครับเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับในการสร้างสรรค์นวัตกรรมเทคโนโลยีนะครับ สื่อดิจิตอลนะครับ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็สื่อมัลติมีเดียนะครับ ซึ่งจะไปสอดคล้องกับสูตรของนะครับ แอล เอ็น นะครับก็คือ E เท่ากับ M ยกกำลังสอง ซี ไอ นะครับอ่ะเรามาดูนะครับสำหรับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับ เอ็ม ที ไอ พี เอส Model นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเป็นในเรื่องของการเตรียมความพร้อมก่อนการเรียนรู้นะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับผู้สอนก็ได้ใช้เพลงนะครับจากนั้นนะครับก็ได้ เกิดการท้าดวลแข่งขันส่งสติกเกอร์ไลน์นะครับ เพื่อที่จะสร้างความพร้อมเกิดการตื่นตื่นตัวนะครับ ตื่นเต้นให้กับผู้เรียนนะครับ มีความกระตือรือร้นในการเรียนนะครับ จากนั้นก็มีการทบทวนนะครับ คะแนนในการตะลุยด่านมหัศจรรย์ทั้ง สาม วัน นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในขั้นที่สองนะครับ ขั้นที่สองเนี่ยจะเป็นขั้นของการสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้นะครับ โดยผู้สอนเนี่ยก็จะ ผู้เรียนเนี่ยได้รับชมเกี่ยวกับคลิปวิดีโอนะครับ การเรียนรู้ออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ นั่นเองนะครับ เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยเห็นคุณค่านะครับ ความสำคัญของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ออนไลน์นะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ นั่นเอง นะครับ ซึ่งประเด็นสำคัญเลยนะครับ คือกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมนะครับ ให้ผู้เรียนเนี่ยได้มีส่วนร่วมนะครับ ในการสะท้อนความคิดความรู้แล้วก็ประสบการณ์นะครับ รวมไปถึงปฏิสัมพันธ์นะครับ ความพร้อมนะครับอ่า แล้วก็ปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูนักเรียนนะครับ แบบประสานเวลาแล้วก็แบบเรียลไทม์นั่นเองนะครับ รวมถึงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ จากการลงมือการปฏิบัติจริงนะครับ ในบรรยากาศชั้นเรียนเชิงบวกนะครับ แล้วก็ส่วนแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ ถือว่าเป็นเครื่องมือนะครับ หรือช่องทางที่สนับสนุนนะครับ บริบทการเรียนรู้ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือ เหตุผลในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ ออนไลน์อย่างสร้างสรรค์ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ นั่นเองครับ ครับผมนะครับจากนั้นนะครับขั้นตอนที่สามนะครับก็ถือว่าเป็นการร่วมถ่ายทอดประสบการณ์เดิมนะครับเป็นการทบทวนการบ้านที่ผู้เรียนได้ไปบันทึกอารมณ์นะครับจำนวนสองสัปดาห์ด้วยกันนะครับแต่ละคนก็จะมีอารมณ์ที่แตกต่างกันมีกิจกรรมในแต่ละวันที่แตกต่างกันออกไปนะครับแล้วก็เชื่อมโยงกับคุณค่าของกิจกรรมนี้นะครับผ่านคลิปบันทึกอารมณ์นะครับทักษะชีวิตนะครับตระหนักรู้และเห็นคุณค่านะครับของตนเองและผู้อื่นนะครับการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับตนเองและผู้อื่นนะครับการจัดการกับอารมณ์นะครับความเครียดนะครับการวิเคราะห์ปัญหาและแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์นะครับเพื่อที่จะนำไปสู่การวิเคราะห์ปัญหา นะครับและใช้แนวทางในการแก้ปัญหา ห้า ขั้นของ อ่าอิงนะครับอ่าซึ่งเป็นการตระหนักรู้ปัญหาที่แท้จริงนะครับอุปสรรคนะครับแนวทางการแก้ปัญหาที่หลากหลายนะครับประเมินแต่ละสถานการณ์และเลือกวิธีที่ดีที่สุดในการแก้ไขปัญหา นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีเลยทีเดียวนะครับต่อมานะครับในขั้นที่สี่นะครับเป็นการร่วมถ่ายทอดประสบการณ์ใหม่ นะครับอ่าซึ่งในเริ่มต้นในขั้นตอนนี้นะครับโดยการ สร้างนะครับการมีส่วนร่วมด้วยคำถาม นะครับนวัตกรรมเทคโนโลยีสื่อดิจิตอลสื่อมัลติมีเดียนะครับส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนนั้นอย่างไร นะครับซึ่งจะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากการร่วมกันอภิปรายในประเด็นต่างๆนะครับเช่นทำอย่างไรนะครับให้นวัตกรรมเทคโนโลยีสื่อดิจิตอลนะครับสื่อมัลติมีเดียเนี่ยมีความน่าสนใจนะครับซึ่งผู้เรียนแต่ละคนก็สามารถที่จะนำเสนอแนวคิดของตนเองนะครับอภิปรายร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับซึ่งแต่ละคนก็มีความคิดที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับแตกต่างกันออกไปก็จะช่วยในการเติมเต็มซึ่งกันและกัน นะครับซึ่งในขั้นตอนที่ห้านะครับจะเป็นขั้นตอนของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง นะครับด้วยการสร้างสื่อมัลติมีเดียง่ายๆเลยนะครับด้วยการแนะนำตัวแบบโลกนะครับไม่ลืมถือว่ากิจกรรมนี้ถือว่าแสดงความเป็นตัวตนนะครับอ่าก็ก็ผมก็ได้ทำแล้วนะครับก็เพื่อนแต่ละคนไม่คิดอ่าเพื่อนในห้องแต่ละคนเนี่ยบางคนเนี่ยไม่คิดว่าจะทำออกมาได้บางคนก็แสดงเป็น อ่า นางงามนะครับบางคนก็แสดงเป็นอ่าตลกบางคนก็เป็น อ่า นางกวักนะครับแล้วก็อาจจะเป็นอ่าผีอย่างเงี้ยครับ character ของแต่ละคนก็จะแสดงความเป็นตัวตนของ ซึ่งการทำคลิปวิดีโอนะครับแนะนำตัวเองเนี่ยนะครับก็จะเป็นระดับการคิดเชิงสังเคราะห์นะครับหรือการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่นะครับแล้วก็ทำการเลือกสื่อของเพื่อนนะครับที่มีความโดดเด่นแล้วก็โดนใจของตัวเองมากที่สุดนะครับโหวต ในห้องนะครับก็ ถือว่าคลิปของเพื่อนเนี่ยถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับไม่คิดว่าเพื่อนในห้องเนี่ยจะสามารถที่จะทำได้ขนาดนี้นะครับในเวลาที่จำกัดมากๆนะครับทุกคนมีความ create ทุกคนมีความคิดสร้างสรรค์ที่ แปลกใหม่มากๆนะครับ ส่วนใน ในขั้นตอนที่หกนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการประมวลสรุปกลั่นองค์ความรู้นะครับก็จะเป็นขั้นสุดท้ายนะครับของการตะลุยด่านมหัศจรรย์ในวันที่หนึ่งนะครับที่ผู้เรียนแต่ละคนเนี่ยก็จะได้สรุปประมวลกลั่นองค์ความรู้นะครับหรือว่าเป็นการเขียนนะครับอองค์ความรู้ด้วยตนเองนะครับสะท้อนแล้วแชร์ นะครับให้เพื่อนนะครับในห้องนะครับได้ ฟังนะครับว่า จากการที่ได้เรียนในวันนี้นะครับได้อะไรไปบ้างได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรไปบ้างนะครับก็แต่ละคนก็ได้นำเสนอในรูปแบบของตนเองนะครับบางคนอาจจะขาด ตกบกพร่องตรงไหนไปนะครับเพื่อนก็ได้เข้ามาแชร์นะครับให้เขาเรียกว่า ให้ ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับอันนี้ก็จะจบในเรื่องของ บทที่สามนะครับตะลุยด่านมหัศจรรย์นะครับในวันที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันในวันที่สองนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับนะครับเราก็มาพบกับในตอนที่บทที่สี่นะครับเป็นการตะลุยด่านมหัศจรรย์นะครับในวันที่สองนะครับก็จะเป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ออนไลน์นะครับอย่างสร้างสรรค์นะครับซึ่งในวันที่สองเนี่ยนะครับก็จะเป็นการวิเคราะห์นวัตกรรมเทคโนโลยีนะครับสื่อดิจิตอลสื่ออิเล็กทรอนิกส์แล้วก็สื่อมัลติมีเดียนะครับก็ก็จะพูดย้ำนะครับในเรื่องของหัวใจสำคัญของการสร้างสรรค์งานศิลปะเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของจินตนาการความคิดสร้างสรรค์นะครับซึ่งจินตนาการและก็ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยนะครับก็เป็นหัวใจสำคัญเหมือนกันนะครับในการสร้างสรรค์ นวัตกรรมเทคโนโลยีสื่อดิจิตอลสื่ออิเล็กทรอนิกส์แล้วก็สื่อมัลติมีเดียนะครับซึ่งก็จะสอดคล้องกับสูตรนะครับ E เท่ากับ M ยกกำลังสอง ซี ไอ นะครับอ่าเรามาพูดถึงนะครับในวันที่สองนี้นะครับก็เริ่มอ่าได้นำ เอ็ม ที ไอ เอส Model มาใช้หกขั้นตอนเหมือนกันนะครับซึ่งผู้สอนเนี่ยก็ได้เริ่มจากความเตรียมความพร้อมก่อนการเรียนรู้นะครับในขณะ ผู้สอนใช้เพลงนะครับเพลงเหมือนเดิมเลยเห็นไหมครับก็จะนำใช้เพลงเกมต่างๆเนี่ยมากระตุ้นผู้เรียน นะครับจากนั้นใช้การท้าดวลสติกเกอร์ไลน์เห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหมว่าไลน์เนี่ยก็จะ เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เราสามารถจัดการเรียนรู้ออนไลน์จากผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ เนี่ยโดยการท้าดวลสติกเกอร์ที่มีอยู่นะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะร่วมสนุกและจอยไปด้วยกันได้ นะครับอ่าก็ จะเป็นการสร้างความตื่นตัวนะครับ ตื่นเต้นให้กับผู้เรียนนะครับอ่าจากนั้นนะครับอ่าตามด้วยการทายคำจากคลิปนะครับใบ้คำนะครับสอนออนไลน์ของเพื่อนสมาชิกที่ได้หนึ่งรุน เนาะคนที่ตอบหรือว่าส่งสติกเกอร์ไลน์ช้าครับก็จะได้หนึ่งลุ้นจากนั้นเพื่อนก็จะทำการใบ้นะครับใบ้คำเพื่อที่จะให้เพื่อนในห้องเนี่ยได้ตอบว่าคำที่เพื่อนใบ้เนี่ยมันคืออะไร นะครับจากนั้นขั้นตอนที่สองคือขั้นตอนของการสร้างแรงจูงใจในการเรียนนะครับอันนี้ก็จะเป็นการบูรณาการกับขั้นที่สามก็คือเป็นการร่วมถ่ายทอดประสบการณ์เดิมนะครับโดยการใช้เพลง นะครับลองรวยนะครับในการเชื่อมโยง keyword นะครับสำคัญซึ่งเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับในการสร้างนวัตกรรม นะครับใหม่ๆนะครับ จากนั้นนะครับก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่สี่คือการร่วมถ่ายทอดประสบการณ์ใหม่ นะครับเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับของวิเศษนะครับที่ใช้ในการตะลุยด่านที่สำคัญนะครับนั่นก็คือการเรียนรู้สูตรในการวิเคราะห์นวัตกรรม นะครับเทคโนโลยีนะครับสื่อ นะครับจากนั้นทำการวิเคราะห์สื่อโฆษณาที่หลากหลายนะครับโดยการวิเคราะห์จากแต่ละเรื่องนะครับครับผมในตอนที่ห้านะครับก็จะเป็นการแบ่งปันนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากการปฏิบัติจริงนะครับหลังจากที่ได้ทำการวิเคราะห์นะครับสื่อด้วยสูตร E เท่ากับ M ยกกำลังสอง ซี ไอ นะครับก็มาถึงการที่ผู้เรียนได้คัดเลือกสื่อโฆษณาที่เด็ดที่โดนใจที่สุดหนึ่งคลิปวิดีโอ นะครับจากนั้นนำคลิปของตนเองนะครับ อ่า นำคลิปของตัวแทนกลุ่มของตัวเองเนี่ยมาประชันกับเพื่อนกลุ่มอื่นๆนะครับแล้วก็ร่วมโหวตนะครับคลิปโฆษณาที่โดนใจ นะครับยอดเยี่ยม นะครับจากนั้นมาสู่การวิเคราะห์สื่อประเภท การแสดงนะครับมิวสิกวิดีโอ แล้วแต่ละกลุ่มนะครับก็ส่งตัวแทนคลิปการแสดงเพื่อประชันกับเพื่อนกลุ่มอื่นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ทำการโหวตนะครับคลิปที่โดนใจยอดเยี่ยมนะครับจากนั้นจะสู่การวิเคราะห์สื่อประเภทแอนิเมชัน นะครับแอนิเมชันนะครับอ่า จากนั้นแต่ละกลุ่มก็ทำการส่งตัวแทนคลิปการแสดงหรือว่าแอนิเมชันนะครับประชันกับกลุ่มอื่นๆนะครับแล้วก็ร่วมโหวตเหมือนเดิมนะครับว่ากลุ่มไหนดีที่สุดหรือว่าโดนใจที่สุด นะครับอ่าและขั้นตอนที่หกนะครับเป็นการประมวลกลั่นองค์ความรู้นะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับในการจัดการเรียนรู้นะครับเพื่อที่จะให้ผู้เรียนเนี่ยได้ประมวลสรุปกลั่นองค์ความรู้นะครับในการเขียนสะท้อนความรู้ที่ได้รับนะครับแชร์ประสบการณ์ที่ได้รับในวันนั้นๆนะครับเพื่อที่จะให้เป็นการถือว่าเป็นการเรียนรู้ที่ ยั่งยืนของผู้เรียนนะครับผู้เรียนก็จะได้บรรยายออกมานะครับเป็นความเรียง นะครับจากความรู้สึกนะครับจากประสบการณ์ที่ได้รับนั่นเองครับผมซึ่งวันนี้นะครับก็ฝากไว้เป็นเท่านี้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะครับใน บทที่ห้าถึงบทที่แปดนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย